โอ้สุดยอด มีคินเดอร์ นมดอกจอกนะคะ สารพันเดี๋ยวจะลองถามดูราคาเท่าไหร่ ผักสะเพราไอนะ ซื้อพริกแห้งไปกินจ้าเพื่อนวันนี้วันเสาร์เนาะค่ะ มีทุกอย่าง มาเด้อมาชอบไทยด้วยกันปลาดุก 20นะ20 ยูโรสามตัวปลาดุกฟ้าแพงนะ ปลาดุกบ้านเราเลี้ยงไงไม่รู้ นี่ปลาสร้อย ปลาสร้อย4 ยูโร 60เส้นนะคะเออน่ากินนะ เอาไปทำ จ่อมเนาะค่ะจ่อม ปลาซิวด้วยนี่ปลาซิวซื้อไปดีบ่ทอดกิน แซ่บๆอันนี้17 ยูโรปลาทู ปลาตะเพียน10 ยูโร10 ยูโรค่ะ10 11 ยูโรตีซะ แต่กลางเยอะไม่เอาไม่ชอบ ไม่ว่าจะเอาตัวนี้ไปดีไหม สิขมอำลำ เออปลาช่อนก็มีด้วยค่ะเด้อเนี่ยปลาช่อนก็มีจ้ะดู อ้าวปลาช่อนตัวใหญ่ๆไหม ตัวเท่าไหร่บ่ฮู้เด้อเนี่ย เดี๋ยวจะถามเจ้าของร้านกัน มาช็อปน้องแอนนะคะน้องแอนอยู่บนนะ โอ้ย ปลาสลิดก็มีเลยนี่ปลาทูก็มี ปลาทูนี่ก็มีโอ้ยเนี่ยปลาทูนี่อยากได้อยู่ตัวนี้ โอ้ยเสร็จละเอานี่ละไป ได้แล้ว เอาซื้อไปตุนไว้กระเทินมา มาเด้อชอบน้ำข่อยบ่ ปลาสลิดนี่10 ยูโรแต่ว่ากินดอก ปลาซ่อนเดี๋ยวที่ถามน้องแอนดูราคาเท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันปูอัดชอบกินเหมือนกันนะ โอเคเอาตัวนี้ก่อน นี่ได้แล้ว ได้แล้วปลาทู แป้งขนมครก <laughs> แม่นบ่ Für Coconut Pudding เอออันเดอร์ แป้งขนมครกจ้า อาดเนาะตำรับราชวังผู้เดียว โอ้ยเสียดายได้เข้าบ้านก็มีอยู่แล้วเนาะ มีทุกอย่างซุแนว เออว่าสิเอาพริกแห้งก่อนนะคะ มีแคบหมูด้วย ไม่เอาหรอก On the fish sauce on the side ทุกอย่างทุกแนว ข้าวเกรียบไทย อุ้ยชาไข่มุกค่ะ โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ แต่กินหลายก็ไม่ดี ข้าวหน้าตั้งข้าวหมูว่าซั่น อันนี้ก็ ชาเขียวมักกะราเต้ นี่ไงกินแล้วลดหุ่นใช่ไหมคะ อันนี้คาราเมลที ดอกเก๊กฮวย เก๊กฮวย โอเค เดี๋ยว เช็คอ๋อสำคัญสำคัญ อันนี้ก็ใช่ อ๋ออันนี้ขึ้นเหลือหน่อยแท้ อ๋อนี่ในทีลดน้ำหนักใช่ไหมคะเนี่ย Coffee Mate กระยาศาสตร์ก็มีเด้อนี่ อันนี้ก็มีโอ้ยของมักเด้อนี่ แต่ว่ากินแล้วมาย่มเชื่อม หลายอยู่ ผลไม้ ไม้พิรม แม่อิพิม กินปลาร้าต้องต้มสุกก่อน อันนี้ ตามราคาอันนี้ต้มสุกแท้ว่าซั่น พันท้ายนรสิงห์ น้ำบาปสุนารี บ่เคยลองสักเที่ยไหมกับไทยจะไปซื้อมาแล้วโดน หลายๆเติบ อุ้ยอันนี้อะไรอะ น้ำจิ้มเนื้อวัว
ถ่ายให้ใคร ฮะ
หืม
ถ่ายให้ใคร
ไปลง YouTube
เอาเหรอ
จ้า มาเด้อจ้าเด้อ เนี่ย เนี่ย แบบเนี้ย แบบเนี้ยค่ะ อร่อยแซ่บใช่ไหมวันนั้นน่ะที่ซื้อไปอ่ะ เนี่ยเก็บมาเฮียว่ากัน เนี่ย2 ยูโร 49ขึ้นมา Das ist sehr gut der Ja, hol mal drei. Das ist gut, lecker. มันนุ่มดี ยี่ห้อนี้แหละน้องเยา เห็นว่าที่พี่ซื้อไปเนี่ยเส้นเลือดต้มนานขนาดไหนมันก็เหนียวนุ่มดี เอาไป3แพ็ค มาม่าก็มีนะคะ นี่จ้ะ เห็ดคูณสองซีฟู้ด ของราเมงของญี่ปุ่นจีนเกาหลีปลาปลาปลา <laughs> อันนี้ก็อร่อย ซูยู เป็นกระป๋อง อันนี้ก็ไทย spicy sauce and long lemon glass yummy ว้าวเป็นตาแซ่บเนาะ แบบนี้ก็แซ่บเป็นเส้นหมี่นี่แซ่บมากคือกันเส้นใหญ่น้ำใส เนี่ยแบบนี้ก็แซ่บ ซีอิ๊วขาวอยู่ไหนนะเธออ๋อนี่ไง นี่ไงซีอิ๊วขาว โอเคได้แล้วซีอิ๊วขาว มีทุกอย่างเนาะเครื่องผัดกะเพรา กะเพรากะเพราไปละนี่จ้ามะม่วงเด้อค่ะเด้อจักลูกเท่าไหร่ดูบ่นี่ บ่คือบ่บอกนะราคาเท่าไหร่ เนี่ยมะม่วงอะไรไม่รู้ค่ะ มะม่วงอะไรไม่รู้ สดทยายเหรอ อันนี้ก็ละมุดนะคะละมุดนี่มะละกอ นี่เผือกเผือกเผือก <laughs> คือเนาะขนมถ้วยไหม ป๊าดขนมถ้วยไม่ได้ทั้งถ้วยเลยไหมคะ6อัน6 ยูโร 69ป๊าดเป็นตาหน้าซื้อเนาะ เอาสติกเกอร์มาติดอะไรมือฉันล่ะ เนี่ย6 ยูโรเนาะ แพงกว่าถ้วยอะคิดว่า <laughs> เป็นตาซื้อเนาะ มีทุกอย่างขาย อันนี้ทุเรียนเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคค่ะ วุ้นเส้น เส้นปอเปี๊ยะนะคะ ไปดูผัก มะม่วงทุกอย่าง อุ้ย เงาะจ้ะ เงาะ10 ยูโรนะคะเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูเด้อ เงาะจ้ะ ราคาคักเนาะ เนี่ย เห็นบ่จ้ะ เงาะ เป็นอย่างให้มันบ่โฟกัสเนาะ เอา บ่โฟกัสกับบ่โฟ โอ้ยมะม่วงน้อยเพิ่นต้องกินเนาะแพงคัก10 ยูโรบ่กินดอก ผักชีเลือด ผักชีหอมป้อมนี่แหละจ้ะโอ้แต่บ่สวยเลย พริกสด พริกสดนะคะ Hab oder nicht ja นะ พริกสดพริกขี้หนูสวน3 ยูโร 20อันนี้โอ้บ่งามเลยไหม อันนี้จาก how much how much I don't know ไม่รู้เหมือนกันมะม่วงค่ะราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวถามเขา ดอกกระเจียวไหม ตั้ง5 ยูโรเด้อเด้อดอกกระเจียวโอ้ยอยู่บ้านเฮาหากินง่ายๆตามโคกป่าเนาะ อยู่มาอยู่เมืองนอกแพงอีหลีได้อจ้ะ อันนี้ก็ยอดผักเกษตรบ่เอา ได้แล้ว ยอดใบผักหนอก แก้ช้ำในบัดนี้ เอาไปอันเดียวพอ
Bis morgen นะ
นี่
พรุ่งนี้เจอกันสามลด20% 20% Rabatt Gemüse. Heute Gemüse
เห็ดหูหนูจ้ะบ่เอาไปดอกเนาะ อันนี้ก็ยอดมะขามอ่อนแต่บ่มีสวยๆเลย อันนี้ผักกระโดนบ่ใบย่อใบย่อบ้านเราโอ้ย แต่มันบ่สวยเลยบ่เอาไปดอก ก็ นมขนุนกระป๋องนะคะ Jackfruit โอเค Hier zwei bitte. Zwei Dosen. Ah, der ist kaputt. Ah, kaputt. Hier.
Hast du noch einen zu Hause?
Nee, ich habe alles gegessen. Das Fisch ปลาน้ำปลากระป๋อง Schmeling Fisch ว่าซั่นแล้ว <laughs> น่าฮักจัง อันนี้อะไรไม่รู้เนาะ Moos Ach so, ist von Chicken Chicken Nee, will nicht. Chicken.
Die Pasta haben wir zum Beispiel auch, aber die hast du ja jetzt in der Dose. Das ist praktisch.
ปลากระป๋องปุ้มปุ้ย5 1 ยูโร 50 เซนต์เนาะค่ะ ปลาส้นกิโลละเท่าไหร่นะสี่ทามิละบัต อันนั้นปลาอะไรเขาเรียกปลาอะไรปลา ทับทิมบ่จ้ะ โอเคไปแล้วเพื่อนๆจ้ะ เจอของ ไปละค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆเนาะมาช็อปไทยวันนี้สวัสดีค่ะ